สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตัวตึงฟอร์มซ่า นาบิล วัดใจ ซอลินอู คนเหล็กเมียนมาศึก ONE ลุมพินี 81 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 อัปเดตคู่มวยเพิ่มเติมความดุเดือดสำหรับศึกนัดยิ่งใหญ่ประจำไตรมาส 3 ONE ลุมพินี 81 ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราโดยประกบคู่ 2 นักกีฬา ONE น้องใหม่ นาบิลอานาน หมัดยางยืดวัย 20 ปี ลูกครึ่งไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสปะทะซอลินอู นักสู้จอมบู๊เดือดวัย 32 ปีจากเมียนมาในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ สำหรับนาบิลเข้ามาต่อสู้ใน ONE ลุมพินีตั้งแต่ปี 2566 ที่ผ่านมาโดยผ่านการปะทะกับนักชกระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นักรบแฟร์เท็กซ์เมืองไทย พีเค.แสนชัย และกุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัย โดยหลังจากชนะน็อกกุหลาบดำในศึก ONE ลุมพินี 69 เมื่อ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 3,600,000 บาทได้สำเร็จ เจ้าตัวก็ได้รับโอกาสให้ประเดิมสังเวียนใหญ่ ONE Fight Night เป็นครั้งแรก โดยไฟต์นั้นนาบิลโชว์ฟอร์มสวยเอาชนะคะแนนฟิลิเปโลโบ นักชกบราซิล อดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทย 2 สมัย ในศึก ONE Fight Night 24 เมื่อ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวถูกจับมองในฐานะตัวอันตรายของกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวททันที ขณะที่ฟากของซอลินอูนักชกจากเมียนมาเพิ่งเข้ามาต่อสู้ใน ONE ลุมพินีเมื่อช่วงต้นปี 2567 โดยผลงานทั้ง 3 ไฟต์นั้นสวยหรู จากการเอาชนะแบบไม่ครบยกทั้ง 3 ครั้ง โดยล่าสุดเพิ่งจัดการปล่อยพลังน็อกคู่ปรับเก่าพงศิริ พีเค.แสนชัย จอมบูใบ 33 ปีจากอยุธยา ในศึก ONE ลุมพินี 69 เมื่อ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา และคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 3,600,000 บาทได้ในวันเดียวกันกับที่นาบิลทำได้ และไฟต์นี้เขาจะขึ้นสังเวียนในฐานะนักกีฬา ONE ครั้งแรก จากการที่ต่างฝ่ายต่างกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มขาขึ้น จึงคาดว่าแฟนมวยจะได้เห็นเกมบู๊ดุเดือดจากทั้งคู่ ที่ต้องการรักษาสถิติชนะต่อเนื่อง และทำผลงานให้เข้าตา สมศักดิ์ศรีนักกีฬา ONE น้องใหม่ของรุ่น ต้องมาดูกันว่าจะเป็นนาบิลหรือซอลินอู ที่ลงจากเวทีพร้อมชัยชนะ เป็นกีฬาชาวไทยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับศึก ONE ลุมพินี 81 ห้ามพลาดจริงๆครับ